สวัสดีค่ะสะพานบุญรามอินทราปากซอย109ค่ะวันนี้มีลูกค้าให้หาธูปเทียนแบบใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้ถ่านก็ได้แล้วก็ยิงรีโมทได้ด้วยนะคะโจทย์ก็คือเหมาะกับชุดนี้เลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะความสูงสินค้ากะคร่าวๆนะคะ รวมๆประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ30เซนติเมตร12นิ้วประมาณนี้นะคะใกล้เคียงกันบวกลบเล็กน้อยนะคะแล้วก็ความอ้วนตรงนี้นะคะของเทียนค่ะก็2นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราทำรีโมทหายเนี่ยก็ยังสามารถกดเปิดปิดได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวมาสอนใช้วิธีนะคะสำหรับการใช้ไฟฟ้านะคะก็เริ่มจากถ้าเกิดว่า ลูกค้าเตรียมปลั๊กพ่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้ประธานพิธีนะคะ ยิงธูปและเทียนนะคะก็ใช้สายไฟแบบนี้ค่ะ จะมีตัวเปิดกับตัวปิดนะคะ โอเควิธีการก็แบบนี้นะคะ ทีนี้ที่ลูกค้าบอกว่าบางครั้งอาจจะไปนอกสถานที่ที่การเสียบปลั๊กไม่ค่อยสะดวกก็ใช้ถ่านได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลองส่วนของไฟฟ้าให้ดูก่อนเปิดปิดตรงนี้นะคะแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะใส่ถ่านให้ดูนะคะถ้ารู้สึกว่าพวกสายไฟมันเกะกะรุงรังหรือว่าต้องไปนอกสถานที่ที่การเสียบปลั๊กไม่สะดวกนะคะก็ใช้ถ่านแบบนี้ได้เลยนะคะตัวธูปใช้ถ่าน 2A นะคะจำนวน3ก้อนค่ะก็ใส่เข้าไปแบบตามในคลิปวิดีโอแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ดึงตัวสายออกนะคะก็ใช้งานได้ค่ะ โอเคตรงนี้นะคะต่อไปค่ะส่วนของเทียนเนี่ยมันจะเป็นถ่านก้อนใหญ่นะคะเรียกว่าถ่านตัว C ค่ะ เปิดด้านก้นมันแบบนี้นะคะ ใช้ข้างละ2ก้อนค่ะเท่ากับ4ก้อนนะคะ ถ่าน C ก็ใส่ด้านนี้เข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะคะตามรูปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ตามนี้ค่ะจากนั้นก็เปิด ตรงนี้นะคะมี ช่องมีสีดำๆนะคะลูกค้าก็เลื่อนเปิดปิดได้เลยนะคะ สมมติว่ารีโมทหายนะคะก็ยังสามารถที่จะเปิดปิดได้ในตัวมันเลยนะคะ เทียนก็เปิดปิดตรงก้นค่ะส่วนธูปก็กดได้เลยตรงข้างหน้ากระถางธูปเลยสะดวกสบายมากเลยนะคะ เอาตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะลูกค้าบางคนจะบอกว่าบางทีใส่ถ่านแล้วก็ลืมทีนี้ถ่านก็เน่าอยู่คาข้างในนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้สายไฟดีกว่านะคะแล้วก็ยิงรีโมทได้ด้วยนะคะสะดวกสบายมากเลยแล้วก็ประหยัดปลอดภัยด้วยนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องของไฟไหม้นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถดูรูปภาพและราคาได้ที่หน้าเว็บไซต์ร้านนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามก็ทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ คือ @saphanboon109 ค่ะ สินค้าธูปมีหลายดอกนะคะ ก็มี 1 ดอก 3 ดอก 5 ดอก 9 ดอกค่ะ สินค้าเทียนมีสีเหลือง สีขาว สีแดงค่ะ สนใจทักสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ พามาดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของฐานเทียนนะคะ มี timer นะคะ แล้วก็มี off มี on ค่ะ ลูกค้าสามารถดูวิธีการใช้งานเพิ่มเติมได้ที่ข้างกล่องสินค้า หรือว่าที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้นะคะ ถ่ายให้ดูสเปคสินค้าตามนี้นะคะ มีประกัน 1 ปีโดยบริษัทแคลร์ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญนะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่น่าสนใจ หรือว่าลูกค้ามีคำถามอะไรก็สอบถามกันเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอแนะนำหรืออธิบายสินค้าให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ